มานี่ตัวอื่น ตัวอื่นมานี่ทำไมมันไม่มา
ก็กินอยู่เหมือนกันลูกรอ
ทำไมมันไม่
เอาให้ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันก็มาตัวอื่น
ถ้ามันอิ่มแล้วล่ะ ถ้ามันอิ่มแล้วหนูก็ให้ตัวอื่น
เออ
จุลีแกมตาม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะเนี่ยไปหลอกมันมันหิวสุเละ
เอ๊ะ หนูไม่ได้หลอกมัน
มันก็หลอกมันมันก็หิวแหละกินแล้วก็รอมันหิวแล้วก็กินมาอีกตัวแล้วสุเละ
ตัวนั้นมานี่ตัวนั้นมันหิวอ่ะน่ะตัวนั้น
ตัวนี้มาแล้วเออ เออเออ กินให้ตัวนี้ก่อนหนูตั้งเยอะแยะ
อืมมันฟังมันแหลมไป
ไม่ต้องเอาเอายื่นไปเลยยื่นไปยื่นไปเออ
เอ๊ะ
ยื่นยาวๆหน่อยสิลูก
เอาอย่าซิไม่ต้องกลัว มันตกเพราะมันตกมันกินไม่ได้นะลูก อย่างนี้ป้าทำให้ดูไม่ต้องไปกลัวขนาดนั้น มีสร้างความกลัวให้ลูก
อะไร เกี่ยวอะไรกับหมี
กลัวก็บอกอย่าเอามือเนี่ยก็เนี่ยเอาอย่างนี้เลยเข้าใจไหมลูก
ทำแล้ว
แต่ไม่ต้องเอามือไป เอาแค่ถั่วไปครึ่งหนึ่งเอาให้เยอะอันไม่ให้สองอัน
สุรีมันมาแล้ว
เออ
สุรีมาให้ฝั่งนี้ มาให้ตรงนี้ เออ
มาเดี๋ยวมาเลยมานี่
มันไม่ มันไม่กล้า
ทำไมมันไม่กล้าตัวตัวนั้นน่ะ โอ้ย น้ำลายกระเด็น มันเอาจมูกเบลมไปเลยแคบ
จุลีเอาอาหารมาอยู่ตรงนี้สิมันจะได้เดินมา เห็นไหมมันเดินมาแล้วเนี่ย นี่ตัวเล็ก ตัวเล็กมาแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะตัวเล็กเอ๊ะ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 ตัวเล็ก ตัวเล็กมันกินด้วยอ่ะตัวใหญ่กินนะ
โอ้
อ้าวโอ
เอออีตั้วนี้นิสัยไม่ดี
ไม่เอานะ ไม่ทำอย่างนี้โน ไม่แบ่งคนอื่นเลย
เออ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่